สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปลาจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมรถรุ่น Spacecab S Gear Auto นะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีด้วยกัน 2 สีค่ะ จะมีสีบรอนซ์เงินและสีขาวนะคะ เป็นเครื่อง 1.9 ddi ค่ะ เครื่อง 1,900 นะคะ 150 แรงม้าค่ะ ไปดูสเปคการแต่งรถของลูกค้าเคสนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็ราคาเงินสดค่ะอยู่ที่ 662,000 บาทค่ะ สำหรับลูกค้าเคสนี้นะคะ ก็มีการแต่งนะคะใส่ชุด S-Sporty นะคะ มีกระจังหน้านะคะ สีดำค่ะ 2 ชิ้นค่ะ สเกิร์ตด้านหน้านะคะ ชุดแต่ง S-Sporty นะคะ แล้วก็มีสเกิร์ตด้านข้างค่ะ ครอบกระจกนะคะ ครอบเสาอากาศค่ะ สติกเกอร์ด้านข้างนะคะ สีแดงดำนะคะ สปอยเลอร์สีดำค่ะ ด้านหลังค่ะ เต็มงานเต็มชิ้นค่ะ สเกิร์ตด้านท้ายนะคะ มาพร้อมสติกเกอร์นะคะ S-Sporty ด้านหลังค่ะ สำหรับโปรนี้นะคะใช้เงินออกรถเพียง 69,000 บาทเท่านั้นค่ะประวัติดีนะคะลูกค้าประวัติดีค่ะซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำได้เลยนะคะ ลูกค้าที่มีเครดิตนะคะ ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำได้เลยค่ะ ส่วนไฟด้านหน้านะคะของรุ่นนี้นะคะจะเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างค่ะรุ่นนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะแต่ลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มได้ค่ะ สำหรับลูกค้าเคสนี้นะคะเลือกสเปคแม็กนะคะลายแม็กนะคะจะเป็นแม็กใบพัดค่ะขอบเงินนะคะ น็อตดุมนะคะข้อเบรกนะคะทุกอย่างเป็นสีดำหมดเลยค่ะขนาดยางนะคะเลือกเป็น 255/50 R18 นะคะ โหลดนะคะจะโหลดหน้า2หลัง3ค่ะ ความร้อนก็ปิ่มๆนิดหน่อยนะคะของสำหรับคันนี้นะคะ เสียงจะดังนิดนึงเพราะว่า โชว์รูมเราอยู่ติดถนนเลยนี่นะ มีอยู่ด้านข้างนะคะ พอใส่แม็ก ขนาด 255/50 นะคะพอใส่สเกิร์ตนะคะก็จะเข้ากันแล้วสวยมากๆเลยค่ะ สำหรับ ลูกค้านะคะสามารถติดตั้งหน้าจอ Android ได้เลยเป็นหน้าจอ Android 9 นิ้วค่ะ เดี๋ยวเราสตาร์ทรถให้ดูก่อนนะคะ นี่เลยค่ะจะเป็นหน้าจอ Android นะคะมาพร้อมกล้องหน้าและกล้องถอยหลังค่ะเดี๋ยวปาเข้าเกียร์ถอยหลังให้ดูนะคะ นี่ค่ะจะเป็นเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะสะท้อนออกทางหน้าจอได้เลยนะคะ แล้วส่วนกล้องหน้าค่ะ นี่ค่ะจะเป็น แอปกล้องหน้านะคะแต่ว่าพอดีเราเพิ่งจะติดฟิล์มค่ะก็รอให้ฟิล์มแห้งนะคะถึงจะมีการแปะด้านหลังค่ะตรงนี้นะคะและติดกับหน้ากระจกได้เลยค่ะ อันนี้กล้องหน้าก็จะบันทึกให้เรียบร้อยนะคะชัดเจนค่ะนี่เลย ใส่ memory นะคะก็ดู ได้เลยนะคะจากทางนี้นะคะ โอเค มาเปลี่ยนก่อน ส่วนรุ่นนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เป็นรุ่นนี้จะเป็นแคปนะคะ สามารถเปิดแคปได้ 90 องศาเลยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจโปรโมชั่นนะคะ สามารถทักลิงก์ไลน์ด้านล่างทักหาปลาได้เลยนะคะ ปรึกษาเคสก่อนออกได้เลยนะคะ มีบริการส่งมอบรถถึงที่ค่ะ และเซ็นสัญญาเอกสารไฟแนนซ์ถึงที่นะคะ ตอนนี้นะคะสามารถจองออนไลน์ได้แล้วนะคะ หลังจากจองออนไลน์ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ จะมีการวิ่งเซ็นเอกสารไฟแนนซ์ถึงที่เลยจ้า แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ